สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มาอยู่กับรายการ วันนี้คุณดวงดีแค่ไหนกัน ใช่ละฮะนี่คือรายการใหม่ของทางช่องของเรานะครับ เป็นรายการที่จะไปพิสูจน์ว่า วันนี้นั้นคุณพกดวงมาแค่ไหน วัดกันได้ง่าย ๆ เลยจาก นี่คือเครื่องบ่งบอกความเกลือ ความเค็ม ความดวงดีของโชคชะตาในชีวิตคุณนะครับ ก่อนอื่นผมขอไป boost แป๊บหนึ่ง ถ้าจะพิสูจน์เรื่องดวงนั้นก็ต้องแบบคุณเพสตันนี่แหละครับ ที่ขึ้นชื่อเรื่องความ ความเค็ม การที่เราจะพิชิตความเค็มด้วยดวงที่แสนจะพิเศษของเรานั้น ต้องฝ่าฟันอุปสรรคอย่างยากเย็นใน map นี้ ผมขออนุญาตหา เอ๊ะทำไมมาสองอัน อ๋อ ครั้งที่แล้วยังขายไม่หมดลืมไป ดีมาก เอามาเปิดวันนี้เลย ตอนแรกก็ตั้งใจว่าเออเอาไปขายดีไหม แต่ในเมื่อแพ็คใหม่มาแล้วผมก็บอกแล้วว่า เออต้องเปิดนะ เพราะว่าเปิดให้ได้ตัวใหญ่สักหน่อยก็ยังดี เป็นการพิสูจน์ว่าเรายังมีดวงอยู่ เก็บกล้วยแป๊บหนึ่ง บานาน่านั้นเพิ่มโชค เรายังมีดวงในชีวิตอยู่ ไม่ใช่จะโชคร้ายเสมอไป ก็ต้องมาพิสูจน์ในเกมนี้ ถูกไหมครับคุณเพชรตัน ถูกไหมครับ ผมมาบ่นกับคุณประจำเลยเนี่ย อย่าต้องให้มาบ่นอีกได้ไหมวันนี้ ใช่ไหมเจ้าลักกี้ นะ อย่าให้มาบ่นอีกนะคุณเพชรตัน ครั้งที่แล้วสองแพ็ค ในซีซั่นใหม่ ตัวใหญ่ยังไม่มาอาแต่ก็ไม่ว่ากัน แต่ก็นั่นแหละฮะ คือผมพิสูจน์คนเดียวพอนะครับ ไม่ต้องไปเติมพิสูจน์ตามผม ไม่ต้องเติมเลยเกมนี้ ตอนแรกว่าจะไม่มาตรงนี้แล้ว แต่ว่าในเมื่อครั้งที่แล้วสองสามครั้งที่มาเปิดตรงนี้ มันได้ตัวใหญ่ <laughs> ผมก็ไม่อยากจะพลาด ส่งมาหน่อยคุณเรสตัน ตัวใหญ่ สักตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ไททานิก ไททานิกตัวใหญ่ อ่ะยังไม่มา เห็นไหม ได้ rainbow มาตัวหนึ่ง แต่เอาไปทำอะไรคุณเพชรตัน เอาไปขายเอาไปประมูลราคาก็น้อย ไม่มีใครประมูล กว่าจะประมูลกันได้หนึ่ง billion สอง billion คุณได้ไปตลาดบ้างเปล่าคุณเพชรตัน คุณรู้ไหมว่าไททานิกตอนนี้เท่าไหร่เจ็ด trillion เจ็ดแปด trillion คือ โอ้โห คือไม่รู้จะพูดยังไง ขายกันเจ็ดแปด trillion คุณเพชรตัน เพราะฉะนั้นตัวใหญ่มาหน่อย เฮ้ย จะไม่มาจริงเหรอ ยี่สิบใบนะฮะ หมดนี้คือยี่สิบใบ อันนี้สิบใบแรก เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ คุณเพชรตัน อาถรรพ์คุณเพชรตันครับ ไม่ใช่อาถรรพ์สิ นำโชคฮะ คุณเพชรตันนำโชค โอ้ นึกว่าจะเป็นไททานิก โอเค ได้ตัวใหญ่แล้ว อย่างนั้นคลิปนี้ <laughs> จะปิดคลิปเลยได้ยังไง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนใจเย็น อีกสักตัวไหมคุณเพชรตัน ผมว่าต้องเปลี่ยนเซิร์ฟอ่ะ เอาต้องอภินิหารคุณเพสตัน ใช่ใช่อภินิหารคุณเพสตัน ได้ผลตลอดตรงนี้ แต่ว่ามาเปิดมากก็ไม่ได้นะ ในเหมืองขุด gem นะฮะ ตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นแหล่งที่เรามาฟาร์ม gem กัน เออ ไม่รู้เขาปรับใหม่หรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวค่อยมาลองฟาร์มดู เรามาเปิดตรงนี้ดีกว่านะฮะ มีเวลาเจ็ดนาทีนะครับ พื้นที่ตรงนี้ หีบสมบัติอันใหญ่กำลังจะมา เอ๊ะ ครั้งที่แล้วก็ได้ตรงนี้ใช่ไหม ตัวหนึ่ง เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับ โอ้โห ต่อเนื่อง ต่อเนื่องกันครับ ต่อเนื่องกัน ไททานิก ไททานิก ไททานิกต้องมาแล้ว อันนี้อะไร ตัวเดิม <laughs> อภินิหารคุณเพสตัน บอกแล้วมันต้องเปลี่ยนเซิร์ฟ มันต้องเปลี่ยนเซิร์ฟ สองตัวฮะ สองแพ็คยังไม่หมดนะ สองตัว ร้อยห้า billion นะครับ ตอนนี้ ตัวหายาก ร้อยหกสิบสี่ billion รู้สึกว่าราคาจะลงมานิดหน่อยจากเมื่อวาน นี่ lucky ยังอยู่ เอาไปขายดีไหม <laughs> อ่ะเปลี่ยนเซิร์ฟ เปลี่ยนเซิร์ฟ กลับไปในเซิร์ฟปกติ เอ้ย ไปพาซ่าดีกว่า เมื่อกี้แค่ครั้งเดียวนะฮะ ในเซิร์ฟเมื่อกี้ สามใบในครั้งเดียว มาเลยครับตัวใหญ่ โอ้ วันนี้ ดวงคุณดีแค่ไหน เป็นการต้อนรับช่วงรายการใหม่นะฮะ ที่ดีมาก มาถึงปุ๊บได้ปั๊บ ต่อไปที่ตลาดตรงนี้ อันนี้เท่าไหร่ สองร้อยห้า billion ก็ยังเท่าเดิมนะ แต่ว่าต้องดูร้านอื่นประกอบ อันนี้ สิบเก้าจุดห้า billion เมื่อวานเราขาย ยี่สิบ มาพิสูจน์ดวงต่อ สามอัน ผมว่าเปลี่ยนเซิร์ฟไปเรื่อยๆดีกว่า อันใหญ่ ตัวใหญ่ ไม่มา อ่ะ เปลี่ยนเซิร์ฟ เปลี่ยนเซิร์ฟ เรายังอยู่ในตลาดเหลืออีกสี่ใบนะฮะ มาในเซิร์ฟนี้ห้องเดิมไหมเนี่ย ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่ โอเค สี่ใบเปิดมาให้หมดเลย เปิดมาให้หมดเลย ตัวใหญ่ มาไหม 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 ไม่มา อ่ะ อีกหนึ่งอัน อีกหนึ่งอัน โอเค กลับมาที่เซิร์ฟปกตินะฮะ ไม่ไปตลาดแล้ว ตลาดไม่ค่อยมีโชควันนี้ เราไปกันที่โลกของน้องหมามาใหม่ Dog World ไปยังบ้านสุดหรูของน้องหมาตรงนี้ นี่ หน้าบ้านเลย หน้าบ้านเลย อีกสิบใบมา ดูสิ อือฮึ เปลี่ยนเซิร์ฟไปเรื่อยๆฮะ ใช้วิธีการเปลี่ยนเซิร์ฟ โอ้ เริ่มไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยจะเห็นดวงแล้วตอนนี้ กลับมาที่เซิร์ฟ hardcore นะฮะ ในอีกเซิร์ฟหนึ่ง ลองไปที่เดิมสิ ยังได้ไหมอ่ะตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่า มาอีกสามอัน อือฮึไม่คลิกแล้ว รอให้เขาโตเอง ไม่มา เฮ้ย อย่าแผ่วสิ เปลี่ยนเซิร์ฟมาแล้วนะฮะ คราวนี้มาตรงที่ Dog Rescue ตรงนี้มา สวยดี ข้างหน้าตรงนี้ อีกสี่ใบ เฮ้ย อยู่ไหน ออกมาช้า ไททานิกใช่ไหม เลยโหลดช้า <sighs> อือฮึอืมโหลดช้าจังแฮะ ไม่ trade ไม่ trade ปิดก่อน โอ้แพ็คนี้ไม่ได้ แพ็คนี้ไม่มา โอเคเปลี่ยนเซิร์ฟสามสิบใบไปแล้วนะครับเผื่อเจออันนี้ด้วย Insane Luck เผื่อเจอเผื่อเจอ มาที่ hardcore แต่ว่าเปลี่ยนที่บ้างไปน้องหมาแล้วกลับมาที่น้องแมวบ้าง มาอีกสาม อืม คือทุกเซิร์ฟเนี่ยมี boost อยู่แล้วนะฮะเพื่อน boost ไว้อยู่แล้ว มีแน่นอนทุกเซิร์ฟโอ้คลาเคนมาตัวหนึ่ง แต่ตัวใหญ่ไม่ออกครับ เริ่มเขาลางไม่ค่อยดี เปลี่ยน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  เอ้า Insane Luck อ่าฮะ Insane Luck พอดีครับ ยังไงยังไงช่วยได้ไหม ไปหาคุณเพสตันดีกว่า <laughs> ไหนๆก็ Insane Luck แล้วอ่ะคุณเพสตันคือเข้าใจนะว่าเปิดตัวใหญ่ไปแล้วสองตัวเนี่ยแต่ว่านี่มัน Insane Luck คุณต้องแสดงให้เห็นถึงความ insane จริงๆความนำโชคแบบบ้าคลั่งเข้าใจไหม insane มันต้อง insane จริงๆสิ มันจะแบบเพิ่มมานิดนึงนิดนึงไม่ได้นะคุณเพสตัน เสียชื่อเลยนะ เนี่ยเห็นไหมมัน insane ตรงไหนคุณเพสตัน insane สองแพ็คนะสองแพ็คต่อเนื่องแล้วที่ไม่มีตัวใหญ่ นะ แต่ผมไม่เปลี่ยนเซิร์ฟแล้วเพราะว่าที่นี่มี Insane Luck เผื่อจะนำโชคไททานิกมาที่เดิม อภินิหารเพสตันไปไหน อภินิหารเพสตันจงมา นั่นไงอภินิหารเพสตันนี่ไงนี่ไงโอ้โห โอ้โหอภินิหารเพสตัน อภินิหารเพสตัน ตัวเดียวกันเลยสามตัวแล้ว อภินิหารเพสตัน ก็อ่ะก็ยังดีขอบคุณก็ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณที่ยังให้มา ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเดิมสามตัว ที่เหมือนกันเด้ ตัวหายากไม่ให้มา อภินิหารเพสตันอ่ะยังเหลืออยู่ อภินิหารเพสตันภาคสองจะมาไหม ภาคสอง โอ้ insane มันต้องไททานิกแล้วจังหวะเนี้ย มันต้องเป็นไททานิกมาแล้ว คูณ boost นู่น boost นี่เต็มไปหมดแล้วโอ้โห ความ insane หายไปไหนอ่ะ สุดท้ายแล้วนะ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว อืม คือผมไม่ได้สัมผัสการเปิดได้ไททานิกมาเป็นปีแล้วมั้งเนี่ย หลายเดือนแล้วนะ ล่าสุดก็เจ้านีออน อ่ะวันนี้ห้าสิบใบฮะได้ตัวใหญ่มาสามตัวนะครับ ถือว่าเป็นการประเดิมรายการแรกวันนี้นะฮะก็โชคดีมากๆวันนี้คุณดวงดีแค่ไหนนะครับได้มาสามตัวใหญ่นะฮะในห้าสิบใบเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะกับรายการนี้วันนี้คุณดวงดีแค่ไหนนะครับ